เท่าไหร่
เรียกลมไง
นี่เหรอวิธีเรียกลม
เออเพราะจะนี่ผัดเถอะ
อ๋อบอกเป่าปากแล้วลมมาบอก
เออ
ไหน
โบราณเนาะ บอกว่ากระเดามันก็ยังเป่าปากเรียกมันแล้วมันก็ค่อยๆมาเห็นไหมมันค่อยๆมาแล้วเมื่อกี้มันไม่มา
อุ้ยเรียกลมแล้ววัวมาเฉยเลยเฮ้ยไม่ใช่ของกินกินไม่ได้ <laughs> ซี่มันเลย
ไอ้กูเอาวะเอกจ้ะ
เออเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าผิวปากเรียกลมเนาะแมน
เออ
เรื่องจริงไหมเนี่ย
เรียกลมโมจัก ไอ้ เอาจะรู้หนูตรง
เอ้ย
เริ่มเฮาระหาโมตะ
มาเลียอะไรเนี่ยแม่ลงไปกินน้ำนี่ไป
แล้วนายหัวก็มันลือ <laughs> ยาวจังหมอ เมื่อผมยืนหัวมันติดเมื่อนู้นไปโมนู้ จักมันก็จะนู้
ว่ากินรถกินคนเนี่ยวัวอะไรเนี่ย กลัวนาเนี่ย
กูเอาเอก
บอก
เอาจะดูโมก็จะ
เออว่ะ อุ้ยลมมาจริงด้วย
เอามาแล้วเนาะ
<laughs> เฮ้ย โอ้ โอ้โหลม นานๆลมมาทีเย็นสบาย ถ้าไม่มีลมยังก็จะเป็นลม
ช่วยหัวเช้าแล้วว่ายาวมองแบบนี้
ไหนหัว
ทำไมจะลหัว มันบานคอยางสัตว์ยมเลยกี่ต้อง
เอ้าต้องมีจังหวะแบบนั้นด้วย ต้องมีเมโลดี้ต่างกันไปด้วยอ่ะ
หัวใจอยู่ติ๊กมันติ๊กก็ประมาณ2-3 นาทีก็คือหมดจักแล้ว
<laughs> เออเพิ่งรู้แล้วเนี่ย ความรู้ใหม่นะครับ อะไร ฮะ ไอ เขาก็มันผิวปากเรียกลมอยู่มาโว้อะไรเนี่ย นะหัวเจ๊ได้อ่อยหมอ
เอาไปดูหัวใจโกยหมอหนูว่าจะ หูแล้วในหัวมันลือแรงอยู่คนเดิม เพราะทำไมเมียหอก็เวลาเฮียงเอาเวลาโหรโหล เดิมหัวทอเพลงใจก็
นู่น มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว เฮ้ย ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะเนี่ย
โอ้ยกูต้องหัวเชามาตั้งแต่สมัยนานเนาะ
บอ
กระเดิมก็เกลียใบกระเดาก็ทำเนี่ยคุยมาลุกก็ หัวเชาเขียวหมอ
วิธีโบราณนะเนี่ย
เฮ้ยก็จุดเทียบไอ้สรัดทลักซานางเลิกแล้วเนาะ